สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์วันนี้พาผู้ชมมา ต้องบอกมารู้จักกับรถที่อาจจะเรียกว่าเราเคยสัมผัสกันแล้ว กับเจ้า BMW Z4 หรือ C4 ถ้าเรียกแบบสไตล์อเมริกันนะ C4 ซึ่งต้องบอกว่าเป็น Z4 ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งถือว่าเป็นตระกูล Z เนี่ย Z4 ต้องบอกเป็น generation ที่3เนี่ยgeneration ที่ 3 ซึ่งจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์พูดเลยตั้งแต่ต้นเลยว่าเดี๋ยวผมแปะลิงก์คลิปทดสอบเจ้า Z4 หรือ C4 เนี่ยรุ่นเนี้ยเวอร์ชันเนี้ยในเมื่อประมาณปีกว่าๆที่ผ่านมา แต่บอกวันนี้ที่พามาดูเพราะมีความเปลี่ยนแปลง มีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเล็กๆหลายอย่างแต่ที่มีผลสำคัญ เพราะว่าเป็นเรื่องของ performance คำใหม่หลายๆคนบอกมีอะไรเปลี่ยนแปลง หน้าตาเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมหมดมีอะไร กำลังครับกำลังต้องบอกว่าคราวที่แล้วผมพาผู้ชมรู้จักกับเจ้า Z4 เนี่ยในเวอร์ชัน M40i อ่ะซึ่งถือเป็นเวอร์ชันท็อปสุดของ Z4 เพราะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าใน Z4 หรือ C4 เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมีด้วยกันอยู่ 2 รุ่นที่จำหน่ายในบ้านเราคือ Z4 ตัว S Drive 30i ตัวนั้นก็จะเป็นตัวเริ่มต้น ซึ่งจะมีราคาต่างกันง่ายๆประมาณล้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ขยับมาที่ตัวท็อปสุดคือ Z4 หรือ C4 เนี่ยในรุ่น M40i เนี่ยต้องบอกว่าใช้เครื่องเวอร์ชันเดียวกับซีรีส์ 3 ในเวอร์ชันที่เรียกว่า M340i ชื่อเราจะคุ้นแล้วคราวที่แล้วก็พาผู้ชมรู้จัก เพราะว่าเป็นเครื่องเวอร์ชันที่เรียกว่าเป็น 6 สูบแถวเรียงเทอร์โบที่มีแรงม้า ในต้องเท้าความก่อนในรุ่นครั้งก่อนที่เราพาผู้ชมรู้จักเนี่ยเจ้า C4 เนี่ย Z4 เนี่ยมีแรงม้าทั้งสิ้น 340 แรงม้า ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเป็นแรงม้าระดับเดียวกับ M2 ที่ใช้อยู่ ครั้งนี้แรงขึ้นอีกครับ เพราะว่าใน body หน้าตาเนี่ยมีการอัปเกรดแรงม้าใหม่ในโมเดลปี 2022 ครับของเจ้า Z4 เนี่ยอัพแรงม้าใหม่ แรงม้าจะอยู่ที่ 387 แรงม้า เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น 40 47 แรงม้าเนี่ย และมีเท่าเดิมครับ 500 นิวตันเมตร ซึ่งทั้งหมดนี้จะส่งกำลังลงสู่ล้อคู่หลัง ผ่านยางขนาดไซส์ 275 ซึ่งถือว่าแรงม้าที่เพิ่มขึ้น 47 แรงม้า 47 ตัวเนี่ย ต้องบอกว่ามีความเรียกส่งผลโดยตรงต่อเรื่องของ performance เรื่องของอัตราเร่งอย่างเห็นเด่นชัดครับ เพราะว่าเจ้า Z4 คันนี้มีอัตราเร่ง0ถึง100เนี่ย ตัวเลขง่ายๆจากโรงงานเคลมเลยครับ ภายในเวลา 4.1 วินาที ซึ่งก่อนหน้านี้ จะทำอยู่ที่เดิมทำอยู่ที่ 4.5 ในตอนที่เป็นแรงม้า 340 แรงม้า ตอนนี้ 387 แรงม้า 4.1 วิ เห็นแล้วครับ ตัวเลขเนี่ยขยับลงมามากขึ้นเรียกว่าจะเกือบเกือบเนี่ยจะไปเลข 3 แล้ว นี่อยู่ 4 ต้นเลย ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดา เดี๋ยวลองมาลอง performance กันว่าเจ้า Z4 คันนี้เนี่ยมี performance ขนาดไหนในรหัสว่า Z4 M40i ซึ่งถือว่าก่อนอื่นเนี่ยในเรื่องของราคาครับต้องบอกนิดนึงเพราะว่าราคาถ้าเราไล่เช็คกับคราวที่แล้วเนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงนิดนึง ครั้งที่แล้วผมพาผู้ชมรู้จักใน Z4 สีแดง ในรหัสรุ่นเดียวกันเนี่ย M40i คันนี้ราคาจะอยู่ 4,999,000 บาท ซึ่งจำหน่ายรวม BSI ด้วย ซึ่งจะทำให้ราคาเนี่ยต่างกับเวอร์ชันเริ่มต้นใน Z4 รุ่น S Drive 30i เนี่ยราคาจะต่างกันอยู่ล้านหนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชันเริ่มต้นจะอยู่ที่ 399 อ่ะเรียกง่ายๆ3,999,000อ่ะตอนนี้ราคามีการขยับครับจาก 4,999,000 จะขยับไปอยู่ที่ 5,099,000 ก็ว่าง่ายเพิ่มมา 100,000 บาทสำหรับ Z4 M40i ในเวอร์ชันปี 2022 นี้ ก็เรียกว่า แสนหนึ่งก็ไม่มากนักนะ แต่บอกว่าเทียบกับ performance แรงม้าที่ได้ขึ้นอีก 47 ตัว เรามาดูครับข้างนอกมีอะไรบ้าง เริ่มต้นด้านหน้า ด้านหน้าครับ สิ่งที่ต้องบอกว่าดีไซน์ยังคงเหมือนเดิม ซึ่งถือว่าเป็นดีไซน์ที่ โฉบเฉี่ยวทันสมัยขึ้นกับรถในสไตล์ roadster ซึ่งน่าจะยาว เราจะนั่งคร่อมไปด้านหลัง แต่ด้านหน้าเนี่ยดีไซน์ทำให้ดูสปอร์ตดู look เป็นเขาเรียกว่า look เป็นซูเปอร์คาร์มากขึ้นกับ generation ล่าสุดของ Z4 คันนี้เนี่ยดีไซน์ที่ต่างผมบอกเลยว่าสิ่งแรกที่ถ้าคุณผู้ชมไปเทียบดูกับเจ้า Z4 คันที่เราเคยทดสอบไปเมื่อประมาณปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้มีการเปลี่ยนครับเทรนด์ที่เปลี่ยนก็คือ ชุดกระจังหน้า กระจังหน้าชิ้นนี้ครับถ้าคุณผู้ชมลองดูเนี่ยจริงกระจังหน้าเนี่ยจะเหมือนเดิมในการวางซี่และตัวกระจังหน้าที่ใหญ่ด้านหน้าเนี่ยเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนคือสีสัน ในตัวที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าจะ ตอนเริ่มต้นเปิดมาจะใช้ในลักษณะของสี ถ้าเราเรียกคุ้นๆเราจะเรียกว่า titanium grey เป็นสีแบบ titanium grey สีเทา เทาด้านๆเทาอมทองทองแต่จริงๆ ถ้า BMW จะเท่าที่ผมเช็คมาข้อมูลตอนที่ทดสอบเจ้า ซีรีส์3เจ้า M340i เนี่ย BM ใช้คำเรียกว่าสี Cerium Grey เป็นสีแบบสีเทาเทาเทาเหมือนไทเทเนียมครับ แต่ชื่อเรียกจะเป็นชื่อเฉพาะ Cerium Grey มาในครั้งนี้เขาใช้เป็นสีดำเงา เป็น black gloss เนี่ย เป็นสีดำสีดำสีดำเงา ซึ่งจะทำให้ รถเนี่ยดูดุขึ้น จะไม่ได้แบบ เน้นสีที่มันตัด ฉะนั้นรถคันนี้สีดำ กระจังหน้าดำอีกมันจะดูเข้มดุในภายด้านหน้าดีไซน์ด้านหน้า ถือว่าเป็นดีไซน์ใหม่ในเวอร์ชันนี้ในโมเดล 2022 จะใช้กระจังหน้าสีดำ ไฟหน้า ยังคงเหมือนเดิมครับ ไฟชุดไฟ BMW LED เนี่ย เซตที่ถือว่าดีไซน์ที่ปรับลุคซึ่งผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะ ถ้าถามผมเนี่ย โดยส่วนตัวผมอาจจะไม่ค่อย คุ้นตากับเจ้าไฟทรงนี้ เวลาผ่านมาเกือบ 2 ปีแล้ว ผมก็ยังไม่ค่อยคุ้นตากับไฟหน้าที่เป็นชั้น 2 ชั้น 2 แนวไฟที่จะเรียงตัวเส้น daytime running light เนี่ยเป็น 2 ไฟนะฮะบนล่าง ซึ่งถือว่าถ้าในดีไซน์เรื่องการใช้งานเนี่ยถือว่าทำได้ดีทำดีเยี่ยม แต่เพียงแต่ว่าดีไซน์เราอาจจะ รู้สึกแปลกๆตานิดนึง ซึ่งต้องบอกว่าถ้ามองแล้วอะหลายๆคนก็รู้แล้วผมว่ามาถึงวันนี้ทุกคนทราบดีว่าเจ้า Z4 หรือ Z4 เนี่ยมีเขาเรียกมีฝาแฝดที่เกิดตามกันมา กับรถอีกรุ่นหนึ่งคือเจ้า Toyota Supra ซึ่งเป็นรถเซอร์สไตล์เดียวกัน แต่ว่าต่างกันแค่ว่า ถ้าคุณต้องการรถเปิดประทุน BMW จะตอบสนองคุณใน Z4 หรือ Z4 คันนี้ แต่ถ้าคุณต้องการรถที่เป็นรถเซอร์หลังคาแข็ง Toyota จะตอบสนองคุณใน Toyota GR Supra ซึ่งถือว่าดีไซน์ตัวรถเนี่ยมาจากพื้นแพลตฟอร์มเดียวกัน ตรงนี้นะครับที่ทำให้ ดีไซน์ของ Z4 เนี่ยมีดีไซน์ที่ กลมกลืนคล้ายๆกัน 2 แบบ 2 เวอร์ชัน ไฟหน้าเขาก็จะเป็นหน้าตาอีกสไตล์หนึ่งของทาง Toyota ซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้ดีไซน์ของ Z4 เนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขา แต่ก็อาจจะ รู้สึกไม่ค่อยคุ้นตานะกับไฟหน้า 2 ชั้นในเวอร์ชันเรียกความรู้สึกของ BMW นะฮะอ่ะตรงนี้คือดีไซน์ด้านหน้าอ๋อผมลืมบอกไปที่บอกกระจังหน้าดำตัวตกแต่งคิ้วตรงนี้ก็เป็นสีดำเงาด้วยอ่ะนี่คือจุดหนึ่งแล้วถ้ามาด้านข้างจุดที่เห็นเลยก็คือ กระจกมองข้าง กระจกมองข้างถ้าเป็นในเวอร์ชั่นที่แล้ว ที่ผมบอกครับจะเป็นสี Cerium Grey หรือสี Titanium Grey ที่เราคุ้นตาเนี่ยมาครั้งนี้จะใช้สีเดียวกับตัวรถ นี่คือดีไซน์เทรนด์ใหม่ แต่สิ่งเดียวที่ยังคงเป็นสไตล์สี Cerium Grey ก็คือเจ้า ล้อแม็ก ถ้าสังเกตครับล้อแม็กเนี่ยยังเป็นดีไซน์เทรนด์เดิมอยู่สีเดิมอยู่ ก็ซึ่งให้ตัดกับตัวรถได้ดีต้องบอกงั้น มาพร้อมกับขนาดของแม็กและดีไซน์ผมว่าลงตัวนะ ถือว่า เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถเรียกว่าซื้อมาเนี่ย ใช้ได้เลยอ่ะเหมือนรถที่แต่งมาจากโรงงานแล้วต้องบอกนี้กับล้อขนาด 19 นิ้ว ดีไซน์ offset fitment เนี่ยต้องถือว่า ลงตัวระดับหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าจริงๆถ้าเรามองเราจะเห็นว่า ล้ออาจจะออกได้อีกนิดนึงนะ ถ้าจะให้มัน fitment มันดูเต็ม แต่จริงๆ ถ้าเทียบกับรถที่เป็นรถ standard โรงงานแล้วเนี่ย ผมว่า มันถือว่าลงตัวในล้อชุดนี้ดีเรื่องของ offset ล้อเรื่องขนาดของล้อ Max 19 ลวดลายที่โชว์คาลิเปอร์เบรกเพราะว่าเบรกเนี่ยให้มาเป็นชุดที่ สไตล์สปอร์ตอะเป็นคาลิเปอร์4 pot สีน้ำเงินพร้อมกับโลโก้ M ซึ่งถือว่าโดดเด่นสะดุดตาพร้อมกับจานเบรกไซส์ใหญ่เนี่ยก็ถือว่าในเรื่องของดีไซน์ความสวยงามเนี่ยเก๋ เท่แล้วก็ดูสปอร์ตนะฮะยางที่ให้น่าจะเป็น 255 35 ZR 19 ต่างไซส์หน้าหลังหน้า 25 หลังจะเป็น 275 ให้ดูอ้วนขึ้น ดู ตอบสนองต่อการใช้งานสามารถถ่ายทอดม้าลงพื้น แต่บอกคำเดียวครับถ่ายทอดม้าลงพื้น ยาง 275 ยัง ไม่สามารถ ผมยังยืนยันเหมือนเดิมเหมือนครั้งแรกที่ทดสอบในเวอร์ชันเครื่องยนต์ 340 แรงม้าเนี่ย ขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ย ยาง 275 ไม่พอไม่พอ นี่ขนาดตอนนี้ใส่ยางที่เป็นมิชลินที่ถือว่าเป็นตัวที่สปอร์ตระดับเลย เพราะว่าเป็นยางในตระกูลเนี่ยครับมิชลิน Pilot Sport เนี่ยครับสปอร์ต Super Sport มิชลิน Super Sport ซึ่งถือว่าเป็นตระกูลยางที่ อยู่ในเกือบจะเป็นยาง เรียกว่าเป็น track focus ต้องบอกงั้นแต่ยังไม่ถึงนี่ยังเป็น road อยู่ ยังไม่ใช่ track focus แค่ทีเดียว แต่ก็ถือ top ในเรื่องของตระกูลยางตัวหนึ่งเลย เนื้อยางค่อนข้างนิ่มเนี่ยก็ยังบอกว่า แรงม้าที่มีเนี่ย ถือว่ามากนะฮะดีไซน์ด้านข้างไม่ต้องพูดอะไรมาก เราเห็นแล้วเส้นสายที่ล็อกช่องลมโลโก้ M อันนี้ก็ทำให้รถเนี่ยดูดุดันเพิ่มมิติมากขึ้น ที่สำคัญเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนิดนึงว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับสำหรับด้านท้ายของ ในด้านท้ายครับยังคงดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเหมือนเดิม ต้องบอกว่าในโมเดล 2022 ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลง ยังไม่ใช่เวอร์ชัน LCI ของเจ้า ฉะนั้นแล้วครับ เลยดีไซน์ต้องบอกว่ายังคงเหมือนกับเวอร์ชัน 2000 ต้องบอก 2 ปีกว่าแล้วเราพาผู้ชมรู้จักในตอนนั้นเป็นปี 2010 19 หรือ 20 20 2020 ตอนนั้นเราพาผู้ชมรู้จักแต่ 2020 ในตอนนั้นเนี่ยดีไซน์เหมือนเดิมครับ ไฟท้ายที่เป็น LED tube เนี่ยไฟหรี่ไฟเบรกชุดเดิม ไฟเลี้ยว เป็น LED เหมือนเดิม ทุกอย่างคงเดิมตลอดนะครับ ยังไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรสัญลักษณ์โลโก้เห็นเด่นชัด C4 M40i ตัวนี้นี่ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกความพิเศษนะ ดีไซน์ท่อไอเสียคู่ให้เสียงที่เร้าใจเหมือนเดิม ตรงนี้ต้องยอมรับเลยในเรื่องของเสียงเนี่ยต้องบอก รถ Z4 ถือเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นในเวอร์ชัน M40i เนี่ย เสียงดุดันเขาเรียกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยรหัส 40 เนี่ย ถึงจะไม่ใช่ M ยังไม่ใช่ M แบบแท้ complete ทั้งคัน แต่บอกว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นการ ก้าวสู่ความเป็น top สุดในเรื่อง performance ในรถกลุ่ม ตั้งแต่ซีรีส์ 3 M340i นะมาจนถึง เจ้า M40i ใน Z4 คันนี้อ่ะตรงนี้แล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะไปลองสำคัญในเรื่องของสมรรถนะกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะฮะเพราะบอกแล้วในเรื่องของ performance มีพละกำลังแรงม้ามากขึ้น 387 แรงม้า กับแรงบิด 500 นิวตันส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ลงสู่ล้อหลังผ่านยางไซส์ 275 คู่หลังเนี่ย การถ่ายทอดเป็นอย่างไร และที่สำคัญครับในเวอร์ชันนี้ เจ้าเฟืองท้ายยังได้เฟืองท้าย M Differential เป็นเฟืองท้ายที่เขาเรียกมีความพิเศษมากกว่าเวอร์ชั่นปกติหรือเวอร์ชั่น 30i ที่มีจำหน่ายอยู่ จะเฉพาะ Z4 ตัว M40i กันนี้ ดูเรื่องการถ่ายทอดกำลังลงสู่พื้นเป็นอะไรครับ ไปลองกัน มาถึงช่วงสำคัญครับ ช่วงลองขับ อย่างที่บอกครับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยมีการเขาเรียกว่าปลดปล่อยแรงม้าที่มากขึ้นถึง 47 ตัว เพราะว่าขึ้นจาก 340 เป็น 387 ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดานะในเรื่องของแรงม้า ซึ่งทำให้อย่างที่บอกครับอัตราเร่งอ่ะ0 ถึง 100 เปลี่ยนไปอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ด้วยอ่ะผมจะลองอัตราเร่งให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันนะฮะว่า feeling ความรู้สึกเป็นอย่างไรสำหรับอัตราเร่ง0 ถึง 100นะฮะตอนนี้รถว่างๆลองครับอ่ะพร้อมนะ5 4 3 2 1 ไปครับ ในโหมดเกียร์ D นะ แล้วมี free slip ไม่ได้ปิด traction นะ อย่างที่บอกครับยาง 275 เนี่ยอัตราเร่งขึ้นไปเห็นเลยถึงระดับเมื่อกี้130 ด้วย ต้องบอกว่าเร็วมากต้องถือว่าเร็วมากถามผมแล้วว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่มีอัตราเร่งที่จัดจ้านอ่ะผมลองเปลี่ยนโหมดให้ดูนะครับ เป็นสปอร์ตนะฮะเป็นสปอร์ต สปอร์ต plus นะฮะในโหมดเกียร์ D เรามาดูอัตราเร่งซิว่าเป็นอย่างไร0 ถึง 100เมื่อกี้คุยเพลินเลยลืมบอกว่าถึง100แล้ว130แล้วด้วยอ่ะฮะพร้อมแล้ว5 4 3 2 1ไปครับ สลิปเนี่ยดิ้นเกียร์2ยังดิ้น เกียร์3ไปก็ยังดิ้นนะเนี่ยลอยแล้ว ดูอาการนะผมอยากให้คุณผู้ชมดูคือ feeling อาการ ต้องบอกว่า Z4 เป็นรถ roadster ที่ดุดันดุดันมาก ต้องยอมรับนี่คราวที่แล้วผมเคยบอกคุณผู้ชมว่าเป็น Z4 หรือ C4 เนี่ยที่แรงที่สุดตั้งแต่เคยมีมา จะบอกว่าตอนนี้แรงยิ่งกว่าครับ <laughs> แรงยิ่งกว่าเดิมเนี่ยเพราะจริงๆจะบอกว่า Z4 เนี่ยถ้าเรานับในรุ่นเนี่ยเจ้า Z4 เนี่ยมีรุ่น M อยู่เวอร์ชันหนึ่งใน gen แรกจะมี M เวอร์ชันหนึ่งมานะฮะซึ่งถือว่านั่นก็ร้อนแรงด้วยเครื่องยนต์ 6 สูบแถวเรียง 3,000 ซีซีในสมัยนั้น 300 แรงม้าต้นๆแต่ครั้งนี้ครับ 387 จะบอกว่าบางคนอาจจะบอกว่า feeling เนี่ย ตอนลองไปขับอ่ะบางคนผมยังไม่เคยนะ ต้องบอกออกตัวผมยังไม่เคย บางคนเคยขับโตโยต้าซูปราแบบเต็มๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่าซูปราค่อนข้างจะดุดันกว่าเจ้า Z4 หรือ C4 คันนี้แต่ณวันนี้ครับ ต้องบอกว่าจริงๆจะบอกว่าไม่เคยขับซูปราเคยนิดๆแต่ไม่ถึงว่าจริงจังเท่าเจ้า Z4 ขนาดนี้ Z4 เนี่ยค่อนข้างถือว่าดิบขึ้นมาก ต้องบอกอย่างนี้ในโมเดล 2022 เนี่ย มา 387 ตัวที่ให้เพิ่มมาเนี่ย ไม่ธรรมดานะ ต้องบอก ไม่ธรรมดา เรื่องของอื่นๆ เรื่องระบบเบรกไม่ต้องห่วงครับไว้ใจได้เบรกคาลิเปอร์หน้า 4 pot เนี่ย กับจานเบรกไซส์ค่อนข้างใหญ่เนี่ยถือว่ายังเอาอยู่อ่ะยังเอาอยู่นะ คาลิเปอร์หลังก็เป็น slide pot เดี่ยว แต่ว่าเบรกขนาดไซส์จานก็ค่อนข้างใหญ่ ถือว่าก็ยังเอาอยู่อย่างสบายๆนะ ในอัตราเร่งเนี่ยผมบอกว่า ไม่ธรรมดา นี่ผมยังอยู่ใน sport mode อยู่นะ sport mode sport plus เกียร์ D ซึ่งอันเนี้ยผมก็ยังวิ่งลอยๆ สมมตินะถ้าเราขับรถใช้งานทั่วไปวิ่งสัก 60เนี่ย60ปุ๊บเรากดคันเร่งครับขี้ดาว ต้องจับพวงมาลัยแน่นๆนะ ค่อนข้างไวมาก ตอบโจทย์คันเร่งแบบ แป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียว106อ่ะต้องบอกคำเดียวครับ ว่าเป็นรถที่ถือว่าจัดมาก อ่ะผมลองมาอยู่ในโหมด comfort บ้างอ่ะอะไรคนบอกแล้วถ้าใช้ปกติใช้ comfort อ่ะเราจะรู้สึกยังไง ถ้า comfort นะ ผมลอง comfort ที่ความเร็ว 60 นะครับคุณผู้ชมเนี่ยไปธรรมดาเกียร์อะไรเราขับอยู่ประมาณสัก50 60เนี่ยเกียร์ก็จะเปลี่ยนลง แต่เราต้องการ kick down เกียร์จะช้ากว่านิดนึงเพราะว่าเกียร์จะต้อง change หลายตำแหน่งเกียร์ แต่แป๊บเดียวครับ ขึ้น130 140แล้วอะ นี่คือ feeling ที่บอกเลยครับว่า performance แรงม้าเนี่ย 357 บนเรือนร่าง body เนี่ย ต้องบอกว่า เป็นZ4ที่ขับอารมณ์ feel ประมาณ M2 อะต้องบอกงั้น แต่อาจจะต้องบอกคุณผู้ชมว่า อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ดิบเท่าเจ้าM2 ซึ่งอันนั้นเป็นรถ สไตล์คูเป้ coupe ที่ออกแบบตัวถังให้แข็งแรงกว่า และเนื่องจากตัวถังต้องยอมรับครับว่า Z4 เนี่ยเป็นตัวถังลักษณะโครงสร้างแบบตัว U อะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถเปิดประทุน ซึ่งการออกแบบดีไซน์ต้องบอกปัจจุบันด้วยดีไซน์ที่พัฒนาขึ้นนะ Z4 ทำได้ดีกว่ายุคก่อนๆของรถเปิดประทุนเยอะเยอะมากต้องพูดอย่างนี้เลยครับ ถ้าเราเคยสัมผัสและเทียบกลับไปนะ แต่ต้องบอกว่า Z4 มาใน feeling ของเจ้า Z4 M40i คันนี้ feeling ตัวรถ ไปจนถึง กำลังเครื่องยนต์นะโดยรวมเนี่ยเป็นรถ Z4 ที่ขับสนุกคันหนึ่งเลย แต่ต้องบอกว่าเตือนคุณผู้ชมว่าสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับ performance สูงๆนั้นต้องปรับตัวนิดนึงครับ เพราะอย่างที่บอกแล้ว Z4 เป็นรถ roadster ที่ จัดที่นั่ง สไตล์ roadster คือหน้ายาวนั่งค่อนมาจากเกือบล้อหลังแล้วต้องบอกว่าฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลา handling ของพวงมาลัยครับเวลาเราหมุนพวงมาลัยเราจะรู้สึกเลยว่าหน้ามันจะไวมันจะมีอาการชกฉะนั้นคุณต้องปรับ character ของตัวเราเนี่ยให้เข้ากับ character ของรถ ด้วยในระดับแล้ว และบวกกับเขาเรียกกำลังเครื่องยนต์ที่สูงเนี่ย ทุกครั้งที่ ตอบสนองต่อคันเร่งเนี่ยมันจะไวมากๆแม้แต่ในโหมดเนี่ยครับในโหมด comfort หรือเป็นโหมด standard normal ที่สตาร์ทเครื่องมาเจอเนี่ย ก็ดุดันอ่ะแล้วยิ่งถ้าเกิดคุณผลักไปสปอร์ตนะขึ้น sport plus เสียงเครื่องมา Feeling มันต่างแล้วเนี่ยกดปุ๊บมา กดปุ๊บมากดปุ๊บมา และที่สำคัญคือ เสียงเครื่องที่เร้าใจบวกกับเสียงท่อไอเสียที่คำรามอยู่ ซึ่งอยู่ใกล้หูเลยเพราะเรานั่งเกือบจะถึงหม้อพักหลังอยู่แล้วฮะถึงตรงนี้ทำให้ Z4 เป็นรถที่ น่า ชวนให้คุณขับ ชวนให้หลงไหล อ่ะวันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาดูแล้วว่า performance ของ Z4 ใหม่เป็นอย่างไร ต้องบอกว่าแรงม้าที่เพิ่มมากขึ้น ชุดเฟืองท้าย limited slip แบบ M differential นะ ประคองตัวรถได้ดีเยี่ยม และอย่างที่ผมพาคุณผู้ชมลองเมื่อกี้เดี๋ยวผมตัดในคลิปให้ดูว่า เรียกว่าเป็นรถที่ถ้าเรียกสมรรถนะจริงๆ เมื่อกี้ลองเรียกลองออกแบบ launch control นะ ก็ กระชากตัวไปเลย แล้วคุณจะรู้สึกว่ารถเนี่ยต้องประคองนะ เพราะว่ามัน ในการปิด traction ทุกอย่างแล้วเนี่ย พลังที่ลงสู่ล้อหลังเนี่ยมันถ่ายทอดแบบเต็มๆเนี่ย จะเห็นเลยว่ายางไซส์ 275 ซึ่งไม่ถือว่าเล็กนะใหญ่ แต่ ไม่พอกับแรงม้าระดับ 387 แรงม้าตัวนี้แรงบิด 500 นิวตันเนี่ยถือว่ามากนะ แล้วต้องบอกเป็น Z4 เป็นรถหนึ่งรุ่นที่ถือว่า performance คุ้มค่ากับราคาสำหรับส่วนตัวเลยว่าคุ้มค่าราคา 5,099,000 บาทขยับมา100,000สำหรับจากรุ่นที่แล้ว จาก model year ที่แล้วต้องบอกงั้นฮะอ่ะวันนี้เวลาหมดครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าตอนนี้ต้องขอตัวลาขอไปสนุกกับเจ้า Z4 คันนี้ต่อก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าฝากครับชอบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเตือนครับ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้มารับชมกัน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ